แบบยิงนะครับ ชนะแล้วครับ เข้าใหม่ครับ รออะไร ผมจะเข้าไปเล่น เออสัก ครั้งนี้แหละครับ เอาละ ไปไหนละ ใช่ น่าจะ Goodbye. สวัสดีครับทุกคน อ่า ผมจะยิงแม่งให้ราบคาบเลย ล้วน อ่า ผู้ใด ผู้ใดอยู่นั่น ผู้ใด ผู้ใดแอบอยู่หลังนั่น อ่ะ เห็นหัวแล้วก็ยิง อืม กระโดดดึง ปึ๊บ บ๊ายบายกันด้วยทุกคน